สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้ยังอยู่ที่นิราศพระประธม โอ้ยามจนอ้นอั้นกระสันสวาท คิดถึงญาติดังจะพาน้ำตาไหล แกล้งแลเลยเชยชมพนมไพร พระปรางใหญ่เยี่ยมฟ้าสุธาทาน ที่ริมรอบขอบคันข้างชั้นล่าง เอาอิฐขว้างดูทุกคนไม่พ้นฐาน แลข้างบนคนข้างล่างที่กลางลาน สุดประมาณหมายหน้าในตาลาย ลาแล้วพระจะลงดูตรงโกรก สูงชะโงกเงื้อมไม้จิตใจหาย เมื่อขึ้นนั้นขั้นกระไดขึ้นง่ายดาย จะลงเห็นเป็นว่าหงายวุ่นวายใจ ต้องผินผันหันหลังลงทั้งสิ้น ถึงแผ่นดินยินดีจะมีไหน เที่ยวชมวัดทัศนาศาลาลัย ต้นโพไทรสูงสูงทั้งยูงยาง ดูเย็นชื่นรื่นรมพนมมาศ มะตูมดาดต้นเอื้องมะเฟืองฝาง นมสวรรค์ลั่นทมต้นนมนาง มีต่างๆต้นอกตกตะลึง นมสวรรค์ฉันดูสู้ไม่ได้ เหมือนเตือนใจให้นึกรำลึกถึง เห็นเล็บนางหมางเมินเดินรำพึง ชมกระดึงดอกดวงพวงพยอม พิกุลใหญ่ใต้ต้นหล่นชะแล่ม ดูกลีบแซมชื่นเชยระเหยหอม ผลสุกสุก ห่ามห่ามงามงามงอม แต่แดนตอมต่อผึ้งหึ่งหึ่งฮือ เห็นนกเปล้าเขาใหญ่ฝูงไก่เถื่อน เที่ยวเดินเกลื่อนกลางดินบ้างบินปรือ เหล่าลูกเล็กเด็กใหญ่ไล่กระพือ มันบินหวือว่อนลงข้างดงดอน ทั้งสะมีสี่มุมประทุมชาติ ระดะดาดดอกดวงบัวหลวงสลอน บ้างร่วงโรยโปรยปรายกระจายจร หอมเกสรเสาวคนที่หล่นลอย มีเต่าปลาอาศัยอยู่ในน้ำ บ้างผุดดำโดดคะนองพ่นฝองฝอย ฝูงกริมกรายราเรียงขึ้นเคียงคอย จะคาบสร้อยเสาวคนว่ายวนเวียน เหมือนด้วยรักหนักหน่วงไม่ร่วงหล่น ให้เวียนวนหวั่นจิตตะขวิดตะเขวียน แสนสนุกรุกขชาติดาษเดียน เที่ยวเดินเวียนวนชมประทมทอง โบสถ์วิหารท่านสร้างแต่ปางก่อน มีพระนอนองค์ใหญ่ยังไม่หมอง หลับพระเนตรเกศเกยเขนยทอง ดูผุดผ่อง พูนเพิ่มเติมศรัทธา โอ้เอ็นดูหนูตาบจะกราบก้ม เปลื้องผ้าห่มนอบนบจบเกศา ขึ้นห่มพระอธิษฐานให้มารดา พลอยน้ำตาตกพรากเพราะยากเย็น แม้ยังอยู่คู่เชยไม่เลยละ มาไหว้พระก็จะพามาให้เห็น โอ้ชาตินี้มีกรรมจึงจำเป็น มาแสนเข็ญขาดมิตรสนิทใน กราบพระเจ้าเศร้าจิตคิดสังเวช โอ้น้ำเนตรเอ๋ยกลืนก็ขืนไหล สารพัดตัดขาดประหลาดใจ ตัดอาลัยตัดสวาทไม่ขาดความ แกล้งพูดพาตาเฒ่าพวกชาวบ้าน คนโบราณรับไปได้ไถ่ถาม เห็นรูปหินศิลาสง่างาม เป็นรูปสามกษัตริย์ขัตติยวงศ์ ถามผู้เฒ่าเล่าแจ้งจึงแต่งไว้ หวังจะให้ทราบความตามประสงค์ ว่ารูปธรรมจำลองฉลององค์ พระยากงพระยาพานกับมารดา